สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เป็นรุ่น oppo A สิบห้า นะคะ เปลี่ยนแบตนะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่ขึ้นเส้นนะคะ สีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ต่อไปชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้านะคะ สัญญาณซิมขึ้นนะคะ
ตัดใจอ่อนโพด
Wi-Fi ใช้ได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ไปปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ
ทำไมตกใจง่ายจังวะทุกทีเลย
Oppo เอ็กซ์ สาม อีตั้งรหัสไว้เองใช่ไหม
อ่ะ
ตัว L
อะไรเนี่ย
ไม่จะได้เอาออกเมื่อกี้ลองใส่แล้ว
Wi-Fi
สแกนนิ้วได้นะคะ
ของอะไร มันไม่ใส่เหรอ
ก็เปลี่ยนเอาไว้ที่โรงเรียนอะ
ของลูกค้า
เครื่องตลาด
ทำไมถึงเปลี่ยน มันถึงเปลี่ยน
มันเสียเหรอ
ไม่รู้อะก็เปลี่ยนไปมันก็ดีขึ้น มันหักด้วยไง
ต่อไปสแกนหน้านะคะ
อันนี้เจมได้ตั้งรหัสไว้ป่ะ เอ็กซ์ สาม Pro
แล้วอีเช็คเครื่องยังไงอะ
ก็หนูเดาถูกมันจะกด
เออเดาถูกก็ไม่บอกเมื่อกี้ เนาะ
สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
เออเฮีย
เดินไปแล้ว
ไปเรียกได้ขึ้นไปยัง
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
อืม
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอ
มีอะไร
ตรงตะแกรงลำโพงมันไม่มีอยู่แล้วใช่ปะ
กล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ
ไม่
ต่อไปแฟลช
ไม่น่ามีใช่ไหม
แฟลชใช้ได้นะคะ
น่าจะแกหักไปแล้วอ่ะอันเล็กอ่ะ
อืม
ต่อไปบันทึกเสียง
เสริมได้ปะล่ะ
อืม
ตัดให้มันพอดีอะ
เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหม ลำโพงบนได้ยินนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ ลำโพงล่าง
เลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง ยกเลิก
ใช้ได้นะคะ เช็คเสร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ